สวัสดีครับพี่น้องของฝ่ายสู้ผู้สู้คน มื้อนี้ได้อาหาร แจ่วกุ้งพี่น้อง ใส่บักกอก แจ่วบัก แจ่วกุ้งใส่กอก ผักประกาศหน่อยพี่น้อง มาพี่น้องบ่ต้องเว้าหลาย แซ่บๆมันมีได้แบบนี้ ยามมื้อเช้าพี่น้องข้าวเช้า อืม ก้อยกุ่งสดๆเลยพี่น้อง อืม แซ่บ พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ ลุงวีขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ลุงวีนะพี่น้อง เพื่อเป็นแรงใจ ทำคลิปต่อไป ผู้ท่านได้ผู้ใดบ่ทันได้ กดติดตามก็กดติดตามนะพี่น้อง แซ่บๆผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว แซ่บๆมันลุงวีเด้อพี่น้อง ผักกาดหิน ผักกาดน้อยผักกาดหิน ใส่ประกอบ ไม่ออกหวานๆนะพี่น้อง แซ่บ
เจ๊ไหมตื้อเตี้ย ไหม ตื่นไป แม่อ้อมบ้านสองรอบแล้วอีหลังมาได้ลูกด้วย หมวงเครื่องแล้วลูก
อืม แซ่บหน่อย ครับ อืม แซ่บ
กินข้าวไปน่ะ
กุ้งกำลังไข่เด้อพี่น้อง นี่จะโตไข่ๆ อืม อีสานอีหาน อาหารบ้าน ป่า คนอีสานบ้านป่าเนี่ย หาอยู่หากิน เก็บผักเก็บหญ้า น้ำห้วยน้ำฮ่อง กินไป ใส่กุ้งใส่บาปลา ใส่ด่างไป น้ำซ้ำน้ำซี ห้วย ผักชีหน่อยจังไม่รู้ สีเหลา <coughs> มันเป็นประกาศหินนะพี่น้อง ไม่ได้กินบ่อันนี้ เผ็ด หาอยู่หากิน น้ำห้วยน้ำบึงไปแล้วพี่น้องเอ้ย อีกจักหน่อยก็สิ ลงตัดอ้อย อืม ข้าวเหนียวข้าวไหม้พี่น้อง ข้าวเหนียวค่อยใส่ ผ้าขาว พี่น้อง มันล้มแล้วมัน แห้ง ข้าวมันแห้ง เลยใส่ผ้านี่คลุมแบบนี้
เจ้าอัดคลิปอยู่ติ
อืมเป็นยัง
อันแตะตัวใดก็อันน่ะ
เลย
เนี่ยแตะตัวนี้ติ
อืม
เที่ยเดียวแม่นบ่
อืม
ที่มันดูแถวเดียวกันน่ะ
บ่แค่แค่เดียวไปเด้
แน่
แค่เดียวกันไปเด้
ชื่อนามสกุลน่ะอยู่แถวเดียวกันน่ะน่ะ
บ่ บ่รู้ พี่ก็แต่เฮ็ดแต่ ไม่คนละแถว ถ้าเคาะตัวนั้น <coughs> สมมติว่านามสกุลเรา นายนางอหย่างเดี๋ยวแต่ นามสกุลเราอยู่ข้างใต้ ก่อนพอ เขียนเรา
เอายังไงบ่ให้กินข้าวกินน่ะ
อืมไม่ของก็ ล้างหน้าแล้ว
เจ้าจะนั่งมือไม่ได้
โอ้ยผักกาดผักกาดซีเถอะ ก็เห็นหมากซีอันผักซีด้วย ต้นหนึ่งมัน
มีอยู่มันหักน้อยๆอยู่คนนั้นยังไง กับที่ได้น่ะ ก่อนบ่เข้า
ใช่ เขาไม่ยังก็บ่บ่หอมวะ เขาผู้ใด
เข้าแล้วก่อน
เขาอย่าง นี่เขาอีเตี้ยด้วยอีก
หนักขึ้นมา
บ่หอมไหมเขาเขาไม่หรือนี่เขาบ่หอมมาพี่น้อง บ่คือสมัย โบราณตะกี้นะ ตะกี้เขาเนี่ย
เข้าอยู่น้ำที่ว่าว่า
หอมเด้อ
น้องไหม เอาปากไปยังคุณ
เขาอัน ว่าถ้าเขาเจ้ามะลิเขาหยังนะ
ตัวเข้ามาให้ลูกด้วย
เอามาเอาไหม
ลูกไม่กินข้าวแล้ว
เอา เอาถ้วยมาใส่
ฝากฝากกองเข่าเยอะ
ฮะ ตัวนี้มันหอมมากเลยตะกี้ ใส่บ่
เข่าเริ่มแห้งแล้วมัน
บ่ทันได้ใส่ดอก
เลยเอาอันนี้ใส่
เหรอ
โอ้ฉันมากินนี่เตี่ยโอ้ลูกที่นั่งกินน้ำเจ้าเขาไงเอาเอา
ก็หนึ่ง
อืม นี่ตัวยังไง
มันหวานบ่ใส่อันผักกอก <coughs> ผักกอกมันนี่หวาน ใส่บัก นั่นหน่อยหนึง มะขามเปียก กินกับมัน หึ กินกับยัง บอก
มาปิ้ง
เอฟ ซี ไหม
มาปิ้ง
หมูปิ้ง
เอามากิน
เซ่กินได้ไปโรงเรียน
หาอยู่ค่ะ เดี๋ยวกุ้งกินกัน
นี่ดาว TikTok เลยพี่น้อง เอฟ ซี ของ แม่ใหม่ลาย แม่ใหม่หน่อยเป็นดาว TikTok มันบัง อืม
น้ำตอนนี้
กินแซ่บๆไหมเขากินทำยังไงเห็นไหม
อืม แล้ววันที่กินเขาได้ไหม
กินคำนั่นคำตาสวดเพิ่นว่า
อืม เขาปากก็ได้
น้องไอ้ปากหน่อยบ้าง
นั่นมันอร่อย ไม่เขากินกัน
มีคนจีนรักไม่ได้หลาเขาบรรยากาศ
อืมหน่อยมันกัด
ผักอัน อัน หมูปิ้งพ่อประหยัดกินเพราะ มันเป็นไขไขมัน
กิน มาหลายบ่ได้ดอกข้าวมันสิบอก อุ่นบ่ได้ อุ่นกินบ่แซ่บข้าวไหม้ เป็นก้อยเป็นตัง
อันนี้มันอ่อนก็อ่อนเขานั่นอยู่แต่ว่าหังบ่หอมเนาะ
มาแค่ละหน่อย
แต่จี้เขาเขาเขาไม่ หอมโดนเติบเรียกเขา
เอา
สมัยเป็นตัดอ้อยไป ที่ซื้อเขาไว้ระหว่างเขา ที่ว่าเป็นเดือนยังค่อยเศร้าหอมนะ ประสาน
กิน สารเคมีมันหลายอย่าง
ซุมื้อนี่มันใช้สารเคมี
อืมมันก็เลยบ่หอม
เข้าเลยบ่อั่น
บ่มีกิน
ข้าวหอมมะลิมื้อน่ะ บ่มีกินหรือไม่ซ้ำบ่ข้าวบ่ข้าวหอมมะลิเดี๋ยวนี้
มาลูกอ่ะ กินโชว์ได้ไหมกัดหมูโชว์ได้ไหม เอา
เนี่ยมันอยู่ในกรอบแซ่บ
มันมันกัดแล้ว
มันกำลัง อัน อันนี้ไหม ไข่ กุ้ง
นั่งขัดสมาธิ
ฉันมักประคำ
ประกอบว่าออกหวานๆนะ
แม่เจ้ายังไง
เจ้ากุ้ง
อุ้ยแม่กุ้งตัวใหญ่กุ้งตัวไหมแม่เจ้ากุ้งตัวใหญ่เจ้ากุ้งตัว
ตอน ตอนได้อันผักกูดก็บ่ได้
แล้ว
กุ้งมา
ใหญ่แม่
แล้วหัวก็ไปใส่มือนี่
แม่ แม่จะเจ้ากุ้งตัวใหญ่
หัวกัด
แม่เจ้ากุ้งตัวใหญ่
งาน ผู้ใดตายรู้แล้ววันน่ะ ค่าย้ายตายอยู่ระหว่าง
อยู่บ้านไหน
สักว่า
แต่อัน น้ำนามสกุลเราอยู่บ้านเราน่ะก็บ้านเราก็มีเด้น้องได้พินน่ะ จริงๆอันพ่อใหญ่นั่นดิ
นั่นแม่นนี่ล่ะ
หมู่อันเป้าถึง น้องละพินน่ะ แต่ว่าสิแม่นพี่น้องกันบ่เนาะ เราอยู่เราคือคนบ้านใดได้ เอาค่อย ค่อยอีเมลค่อยปิดคลิปก่อนสิบห้านาทีฮะ
โอ้ย โอ้ยไอ้แม่พอนาที
สิบห้านาทีเลยนะ
ไม่เอาอาหารนาทีหรอกเอาหกนาทีโอ้เอาเจ็ด
นี่ได้นี่ได้กินผู้เดียวเด้อ
อืม
เอาลูก
ไม่ได้ ก็อย่าเอาเขาไว้ให้ยายตายอ่ะ
อืม
เอ๊ะ แล้วแอม
เนาะ
นี่แอมเดียว
อิ่มแล้วพี่น้องกันไป จะให้ ดาว TikTok กินข้าว ต่อไป มีป่ะ
ฮะ
มีป่ะ พี่ชีป่ะ หืม บ่
อร่อยเลยไปเลย
บ้าน
มันเขาแล้วให้เราอิ่มมันอ่ะเออ
พออิ่มมั้ยจ้ะ
ไม่มาตรงนี้อ่ะ
หืม
ไม่มาอัดนั่นไง อืม
อิ่มแล้ว
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
อ่ะต่อ
น่าน่าน่า
กิน
อืมแม่กินเป็นหมู่ก็ได้อ่ะ แม่กินเป็นหมู่ก็ได้กินกับหมูปิ้งก็ได้เฮา
ครับครับครับเอ๊ะ คือแบบ
ลูกสาวหล่าอยากให้แม่มานั่งกินน้ำ
อันนี้เสร็จข้าวฝาเลย อือฮะเอาไว้ไว้นี่ครับ
หมูปิ้ง ไม้ละสิบบาท
ตัวโอ้ยยี่สิบห้าบาทด้วย
ไม่เดี๋ยวยายใหม่ก็กินบ่เบิดมาซื้อซองไม้ คนละไม้กับแม่
อืม ยาดิ มันมีหนักไว้ยังมีการเขียนแล้วเป็นโรคและชบอจีเดีย
อืม อืม
เดีย
ระวังให้พ่อ อืม ได้ไปโรงเรียน
อืม
เออ ป้อนข้าวยายไหม
อาชีพดัง อาชีพดัง
บ่
เอาก็ได้
พอแล้วเนี่ยสวัสดีค่ะ
โธ่ ถ้ายูทูบพร้อมพุติดอะคักแท้วะ
ผม
พ่อมันออกไปแล้วอีแม่มานั่งน้ำนองใหม่มัน
ถ่ายรูป ส่งเลยสิบัตรคนพิการน่ะ
ได้จะค้นครบ
ก็ผู้เดียวหนวะ
ครบไป
ของกูก็มีผู้เดียวหนวะ
พ่อใหญ่ยันเด้
ไม่ยันก็แม่นติเด้อน่ะเฮ็ดแต่หึง
เฮ็ดจนเพิ่นสิได้เงินวันที่สิบเนี่ยเงินที่เข้าวันที่สิบแต่บ่ทันได้บัตรผู้พิการก็คือเขียนไป
มันหนวะ เขียนเอาติ
เขียน อืม เขียน เพิ่นก็ให้เขียนได้ล่ะระบุโรคพร้อม
ของเพิ่นน่ะมัน มันได้แล้ว มัน
มันผ่านเบิดแล้ว
มันหังบ่ทัน
เพียงแต่รอเงินเข้ากับรอบัตรคนพิการอยู่องค์การประเทศบ่ทันแล้ว
ตอน
วันที่สิบธันวาน่ะ ถ้าเงินบ่เข้าน่ะเขาให้เอา เขามีใบรับรองมาให้ไปถามองค์การคือถามยาน่ะ
เขาบ่ให้ไอ้นี่ดอก เขียนอีหยังระบุโรคอีหยังคือบ่เห็นผู้ใดระบุอยู่นี่น่ะ เขาส่งมาน่ะคือส่งแต่อั่นบัตรพิการไปซื่อๆกับอสมรับผิดชอบที่เขาเขียนนั่นน่ะ ที่เขาเขียนระบุหัวน่ะ เนี่ยกูเบิ่งกูเบิ่งได้เนี่ย
มึงอ่านของหมอเต็มเลย
แค่เขาส่งแบบนี้อ่ะเขาให้อสมไอ้นี่ไปประชุมมึงเห็นบ่เนี่ย
เฮ้